สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถเก๋งมือ2 by ลิเพชรยนต์นะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับลิเพชรยนต์ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เสรีไทย 68 มินบุรีกรุงเทพครับวันนี้ครับผมพา Accord Gen 9 ตัว 2.0 EL นะครับมาให้รับชมกันนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับต้องขออภัยนะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเอามารีวิวให้รับชมกันก่อนนะครับมาดูกันนะตัว Accord 2.0 EL คันนี้นะครับรถน่ะผลิตปี 13 นะครับจดทะเบียนปี 2014 นะครับ ตัวนี้ 2.0 EL นะครับ มาดูตัวสเปครถนะครับ ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบฮาโลเจนนะครับ ตัวไฟต่ำนะเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟสูงจะเป็นแบบฮาโลเจน multi-reflector นะครับ โคมไฟเนี่ยของแท้เดิมเลยนะครับ ใสๆนะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไม่ขุ่นไม่เหลืองนะ ไฟตัดหมอกเหมือนกันนะครับ เป็นแบบ multi-reflector ฮาโลเจนนะครับ กระจังหน้านะครับ ตัวนี้ดีไซน์มาลงตัวเลยนะครับ เป็นโครเมียม 2 ชั้นเล็กๆนะครับตรงกลางแล้วก็ฐานล่างเป็นโครเมียมหนาๆเลยนะครับดีไซน์มาลงตัวนะตัวก่อน Minor Change นะครับคันนี้ 2.0 EL นะคันนี้เครื่อง 2,000 นะครับตัวรถเนี่ยสีบรอนซ์เงินนะครับ ไฟหน้า 2 ข้างครับ สวยใสไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไฟตัดหมอกอะไรมีมาให้ครบแล้วนะครับ ให้ดูรถนะครับสภาพแรกเข้าก่อนที่จะเอาไปเก็บงานนะครับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยครับกันสาดใส่มาให้หมดแล้วนะครับล้อแม็กขอบ 17 นะครับยางเนี่ยยางปี 24 นะครับใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะ เป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วยนะครับ ขนาดยางนะ 225/50 นะครับ ล้อแม็กเนี่ยขอบ 17 ล้อแม็กแท้แม็กเดิมของ Honda เลยนะครับ ดูเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ ประตูเนี่ยแท้เดิมเลยนะครับ ทั้ง 2 บาน เหลี่ยมสันเห็นชัดเจนนะครับ รอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีนะครับคันนี้ มาพาชมด้านข้างตัวรถด้านนี้กันนะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับ เหลี่ยมสันคมเห็นชัดเจนเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ รับประกันตัวรถครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะมาดูตัวจริงได้ที่เสรีไทยมินบุรีนะครับ ติดต่อหาผมเบอร์ 0623058486 นะครับ มาดูในส่วนท้ายรถนะครับ ไฟแท้เดิมนะครับ ยี่ห้อสแตนลีย์นะเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูกันนะครับ ตัวท้ายนะดูหลุมยางอะไหล่เลยนะครับ รถไม่เคยชนหนักนะครับ เนี่ยรถสภาพแท้เดิมโรงงานนะครับ ต้องเป็นแบบนี้ครับ ซีลทางมะพร้าวนะครับ อยู่ครบๆแบบเดิมเลยนะครับ นี่ฮะ ท้ายไม่มีโดนชนโดนกระแทกมาแน่นอนนะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถติดแก๊สเนี่ยจะต้องมีรอยเจาะนะที่พื้นนะครับ เพื่อเอาสายท่อแก๊สเข้านะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กยางอะไหล่นะครับ เป็นแม็ก 17 นิ้วนะครับ แบบเดียวกับที่ใส่อยู่ที่ตัวรถเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับในการถอดล้อมีมาให้ครบแล้วนะครับ พร้อมกับแม่แรงนะครับ ล้ออะไหล่อะไรมีมาให้ครบเลยนะครับ ตัวนี้เติมน้ำมันได้ถึง E85 เลยนะครับ เครื่องยนต์ 2.0 นะดูไฟนะครับ ยี่ห้อแท้เดิมสแตนลีย์นะครับ นี่ฮะ เป็นซัพพลายเออร์ผลิตไฟให้กับทาง Honda นะครับยี่ห้อสแตนลีย์ ทุกดวงเลยนะครับ ไฟท้ายเนี่ยสแตนลีย์นะครับเห็นชัดเจน นะ นี่ครับ แล้วไฟเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ สภาพสวยๆ ดูโครงสร้างนะครับสปอตเม็ดอาร์คนะครับนี่โครงสร้างแท้เดิมแบบนี้นะครับฝากระโปรงแท้เดิมแน่นอนนะครับ แอบดูหัวน็อตนะนี่หัวน็อตคมๆนะครับ ไม่เคยถอดนะครับนี่ โฟกัสชัดๆเลยนะครับ หัวน็อตไม่เคยถอดนะครับ ฝากระโปรงแท้เดิมแน่นอนนะครับ นะยี่ห้อไฟนะครับนี่ สภาพเดิมๆนะครับ ดูแผ่นเก็บเสียงนะครับ สภาพยังดีอยู่เลยนะ นี่ครับโครงสร้างเดิมแท้เป็นแบบนี้นะครับ ไล่ให้ดูชัดๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูภายในตัวรถบ้างนะครับ มารับชมกันนะครับ นี่มือจับประตูนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะข้างในนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แผงประตูสีดำคุมโทนเป็นสีดำหมดเลย ตกแต่งเสริมด้วยลายไม้นะครับ สภาพเนี่ยสวยไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่มีรอยถลอกขีดข่วนนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ตัวรองแขนเนี่ยบุนุ่มหุ้มหนังมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น soft touch นะ ม่านบังแดดยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ขออนุญาตใส่ให้ดูเลยนะครับ นะม่านบังแดด นะมีครบนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ ยังใช้งานได้อยู่นะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะ มาดูตัวเบาะก่อนนะ ตัวเบาะเนี่ยสภาพหนังดีๆนะครับ หนังยังสวยๆเลยนะครับ ไม่มีขาดนะ ฟองน้ำแน่นๆนะครับ โอ้โห สภาพรถปี 2013 นะ จดทะเบียน 14 ใช่ไหมรถ 11 ปีนะครับ ยังใช้งานได้แบบ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากนะครับคันนี้ นะเบาะ คู่หน้านะครับ ปรับไฟฟ้านะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งคนขับเนี่ย8ทิศทางนะครับ พร้อมกับมีดันหลังด้วยนะ กระเป๋าจิงโจ้นะครับ สภาพตึงๆเลยนะ ไม่มีหย่อนนะครับ แอร์หลังใช้ได้ครับ ทดสอบดูแล้วนะครับ มีลมแอร์ออกเย็นเฉียบ นะครับ โครงสร้างรถนะครับ รับประกันนะ มาแกะดูได้เลยนะครับ สปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะอ่ะ เนื่องจากมันแน่นนะครับ ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะครับ มันยังแน่นอยู่นะครับ เดี๋ยวมันหลวม อ่ะมาดูด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจ smart keyless นะครับ Accord 2.0 EL ครับคันนี้ นะดูสภาพเบาะคนขับนะ อาจจะช้ำกว่าตำแหน่งอื่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ถูกนั่งบ่อยที่สุดนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ ปรับให้ดูเลยนะ ใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ นะ อ่ะ ด้านหน้าครับพวงมาลัยหุ้มหนัง นะครับ ตกแต่งเสริมด้วยลายไม้นะครับ ไม่มีถลอกลอกล่อนนะครับ สภาพ นี่ฮะ สภาพคอนโซลนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ ไม่มีกอไมล์อยู่แล้วนะครับ 144,000 โลนะครับ คอนโซลด้านหน้านี่บุนุ่มมาให้นะครับ แล้วสภาพนี่ใหม่เอี่ยมนะครับ ใช้ได้เลยนะดีไซน์ตรงกลางก็จะทำเป็นหน้าจอ 2 ชั้นนะครับ พร้อมกับ Honda Lane Watch นะ ตรงนี้ มีหรือเปล่า เดี๋ยวลองให้ดูกันนะครับ ตรงนี้จะแสดงค่าต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นจอที่เชื่อมต่อกับกล้องมองหลังด้วย ทดสอบให้ดูนะ ค่อนข้างชัดนะครับ ตัวจอนะครับสำหรับกล้องมองหลัง ในกล้องเนี่ยอาจจะเห็นภาพมันกระพริบนะ แต่จริงๆภาพมันนิ่งนะครับ ไม่มีกระพริบ นะครับ อ่ะเมื่อกี้ผมบอก Honda Lane Watch นะต้องขออภัยตัวนี้ไม่มี Honda Lane Watch นะ ตัว 2.0 EL นะครับไม่มีเขาใส่มาให้เฉพาะตัว 2.4 นะขออภัยนะบอกสเปคผิดไปนิดนึง อ่ะตัวลายไม้ตรงนี้นะครับตกแต่งมาให้เป็นลายไม้แบบโมเดิร์นนะครับไม่ใช่ลายไม้แบบโบราณแต่ก่อนละนะครับดูดีขึ้นนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะครับ ลายไม้นะแต่มีความโมเดิร์นมากยิ่งขึ้นนะครับแอร์เป็นแบบออโต้นะครับ ซ้ายขวาแยกกันนะครับ อุณหภูมิซ้ายขวาปรับแยกกันได้นะครับ sync ได้นะแล้วก็มีฮีเตอร์ให้ด้วยนะครับสามารถทำความร้อนได้นะครับไว้ใช้ในหน้าหนาว ครีบแอร์นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับสภาพครีบสวยๆ นะครับ ตัวคอนโซลนะครับตรงกลางไล่ลงมาเลยนะครับนี่สภาพ นะไม่มีริ้วรอยนะครับนี่ลายไม้สวยๆเลยนะครับ ไม่มีถลอกลอกล่อนนะครับ สภาพอยู่ครบหัวเกียร์นะสภาพสวยๆแบบนี้ นะครับ ตัวม่านนะครับเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับนี่ ปิดใช้ได้นะครับเปิดหันกล้องให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมปิด นะครับ ปิดเปิดใช้งานได้นะครับปกติดีนะครับปกตินะ Honda Accord Gen 9 เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยปุ่มนี้มันจะแข็งนะครับ มันจะแข็งกดยากนิดนึงแต่ไม่เสียนะ แต่คันนี้นะครับนิ่ม คันนี้ปุ่มยังนิ่มอยู่นะครับกดขึ้นกดลงได้สะดวกเลยนะครับสบายๆเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้5 สปีดนะครับ เกียร์ออโต้5 สปีด รอบเครื่องนะครับตัวนี้ใช้งานจริงๆรอบเครื่องใช้งานไม่สูงนะครับวิ่งอยู่ประมาณ 2-3,000 รอบเท่านั้นเองอัตราสิ้นเปลืองก็ไม่ได้สูงมากนะครับพอๆกับพวกรถเครื่องยนต์ 1,500 นะครับถึงจะเป็นรถเครื่องยนต์ 2,000 ก็จริงนะ อ่ะภายในนะครับตรงนี้แผงประตูนะครับจะมี Memory Seat อยู่ 2 ตำแหน่ง นะครับ มันจะเซตตามกุญแจสำรองเราเลยนะตามกุญแจเลยนะครับกุญแจ 2 ดอกใช้กุญแจไหนมันก็จะ Memory Seat ตามนั้นเลยนะครับ2ตำแหน่ง นะทางขึ้นนะครับมีไฟ Ambient Light นะครับเป็นคำว่า Accord ตรงนี้ให้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะมีมาให้ครบเลย นะครับโหมด Econ นะครับมีให้ใช้งาน Traction Control มีมาให้แล้วนะครับในรุ่นนี้แล้วก็ Adaptive ไม่มีอ่ะมันเป็น Cruise Control เฉยๆนะครับล็อกความเร็วคงที่ นะมีมาให้พวงมาลัย Multi Function นะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับไปลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูกัน นะ 140,000 โลนะครับคันนี้สภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงมั่งนะครับยังกริบอยู่ไหม นะหัวเครื่องนี่เงียบอยู่เลยนะครับ เครื่องเงียบจริงๆนะครับมีแต่เสียงของพัดลมเท่านั้นเอง เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับมือเดียวเปิดได้สบายนะครับ เพราะว่าฝากระโปรงมีค้ำโช้คมาให้แล้วเรียบร้อย อ่ะฟังเสียงเครื่องไปด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมถอดไมค์จะได้ฟังชัดๆได้ฟัง นะเครื่องยนต์นะครับเดินเรียบเดินนิ่งเลยนะครับไม่มีสะดุดไม่มีแกว่งนะครับ มาดูโครงสร้างรถด้านหน้ากันดีกว่านะครับเครื่องยนต์ชัดเจนเนาะไม่มีปัญหา มาดูไฟหน้าก่อนเลยนะครับนี่ฮะ ของแท้โรงงานยี่ห้อสแตนลีย์ครับ นะเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่ง ให้ดูกันอย่างชัดเจนนะครับยี่ห้อสแตนลีย์นะครับผลิตไฟให้กับ Honda นะตัวคานหน้านะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบ นะครับทุกเม็ดนะครับนี่รถไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะครับถ้ารถชนมาแล้วนะครับ เม็ดอาร์คสภาพไม่สวยแบบนี้นะมันต้องมีรอยตัดรอยต่อนะครับนี่สภาพเดิมๆโรงงานเลยนะครับแบบนี้หัวเบ้าโช้คนะครับไล่มาเลยนะเม็ดอาร์คนี่ นะครับ ดูซีลกาวนะครับซีลทางมะพร้าวเป็นก้อนแบบนี้เลยนะครับ สไตล์ Honda นะค้ำโช้คนะครับไม่มีน้ำมันรั่วนะหัวน็อตนะครับที่ฝากระโปรงนะครับหัวน็อตคมๆนะ นี่หัวน็อตคมๆไม่เคยถอดนะครับตัวน็อตนี่ชัดเจนเลยนะครับไม่มีร่องรอยของการขันไขฝากระโปรงแท้เดิมแน่นอนนะครับไม่เคยเปลี่ยนเนี่ย นะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับเบอร์น้ำยาแอร์นะครับบาร์โค้ดอยู่ครบเลยมอกนะครับนี่ฝาแท้เดิมจากโรงงานไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ดูหัวน็อตข้างนี้ได้เลยนะครับชัดเจนนะหัวน็อตเหลี่ยมๆคมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการขันไข เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ตัวเบ้าโช้คนะครับนี่เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามขนาดนี้นะครับไม่แท้เดิมได้ยังไงนะครับคานหน้านะครับฝั่งขวาของตัวรถนะครับโอ้โหเม็ดอาร์คเรียงแบบนี้นะครับใครบอกไม่แท้นะครับ ว่าได้ยังไงว่าไม่แท้นะแท้เดิมแน่นอนนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่มีการดัดแปลงไม่มีการ modify นะครับเครื่องไม่เคยแกะนะสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับใช้ดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะครับรถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับประวัติดีไม่ต้องห่วงนะครับใครสนใจคันนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้ให้รถมันเพิ่งเข้ามาใหม่ตอนนี้ตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่ผมยังไม่ทราบราคานะครับ เดี๋ยวตอนจะอัพคลิปเดี๋ยวผมใส่ราคาไว้ให้แล้วนะครับตรงนี้นะสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับเบอร์ 0623058486 นะครับ Accord ตัว 2.0 EL ครับเป็น Accord Gen 9 เครื่องยนต์ 2,000 cc นะครับ ตัวบอดี้รถเนี่ยสวยนะครับภายนอกภายในนะครับภายนอกเนี่ยบอดี้รถสวยลงตัวเลยภายในก็กว้างใหญ่นะครับห้องโดยสารเนี่ยกว้างนั่งสบายนะครับไม่อึดอัดแน่นอนเดินทางไกลสบายครับเครื่องยนต์ 2,000 cc นะ เป็นรถที่น่าเล่นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับคันนี้คัดมาให้แล้วนะสวยจริงๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการเครื่อง 2,000 นะครับ ติดต่อมาได้ครับ 0623058486 ครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ